ดีเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีใครอยากให้ทำอะไรก็ทำแต่ ถ้าเราให้เขาเราน่ารักแบบนั้นเราแคร์ไปหมดจนเราไม่เป็นตัวของตัวเองจนเบียดเบียนตัวเอง มันไม่ถูกต้อง นะคะทุกคนค่ะให้เกียรติผู้อื่นเคารพตนเองตัวหนูก็เหมือนกันน้องเจนก็ต้องเคารพตัวเองอะไรมันมากไปอะไรมันยังไงมันทำให้สมดุลได้อย่าไปกลัวว่าเขาจะคิดว่าเราไม่น่ารักอย่าไปกลัวว่าเราทำแบบนี้แล้วเขาจะไม่ชอบนะคะเราอะค่ะทุกคนมันมีความคิดที่ต่างกันเราแค่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เบียดเบียนใครเราทำดีที่สุดแล้ว แค่นั้นพอแล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ไม่เอาเปรียบตัวเอง ไม่บั่นทอนไม่เบียดเบียนตัวเองอย่างเงี้ยค่ะน้องเจนอาจจะต้องมาปรับสมดุลนะถ้าเราทำในสิ่งที่เราพึงกระทำ หนูไม่ต้องไปคิดมาก แล้วก็เราสามารถรักษาสิทธิของเราเองได้ เราปกป้องตนเองได้เราไม่ก้าวก่ายผู้อื่น ใครไม่ได้มาทำผิดไม่ได้มีปัญหาเราก็ไม่ได้อะไรต่อให้ทำผิดพูดคุยกันดีๆบริษัทมีกฎมีระเบียบถูกไหมคะองค์กรมีกฎมีระเบียบอยู่แล้วทุกคนอยู่ภายใต้กฎ หนูไม่ได้บ้าอำนาจ หนูไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดี เนาะแค่นั้นเองค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคหนึ่งมุมเล็กๆอะค่ะที่พี่ปัดอยากให้ให้น้องเจนลองมองดูแล้วเวลาน้องเจนทำงานไม่ว่าจะทำงานหน้าที่ไหนก็ตามน้องเจนก็จะมีความสุขเพราะต่อให้เราไปทำอะไรอะจัดซื้อเราก็ต้องดีลกับซัพพลายเออร์ vendor ใช่ไหมคะคนต่างๆอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็ต้องมีการพูดคุยมีการตามเหมือนกันเนาะหรือต่อให้เราไปเป็นเซลล์เราก็ต้องตามลูกค้าแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราเราเป็นพนักงานบางทีเราก็ต้องตามเจ้านายเซ็นอันนั้นไหมเข้ามานี้หรือเปล่าพี่ดูนี่งานให้หนูหรือยังอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการตามมันก็ต้องมีการประสานพูดคุยอยู่ดี ถูกไหมคะดังนั้นเราอย่าไปคิดว่าการตามให้ใครทำอะไรนั้นโอ้โหมันเป็นเหมือนกับจู้จี้จริงๆมันไม่ใช่จู้จี้มันเป็นหนึ่งในกระบวนการจำเป็นสำคัญเพื่อผลประโยชน์ของทุกคนคนไม่ได้ทำงานตามเวลาหรือส่งอะไรตามเวลาเขาก็โดนถูกไหมคะอ่ะแล้วก็บริษัทก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้ดังนั้นนะคะการตามของหนูตามเพราะมันอยู่ในขั้นตอนตามเพราะจำเป็นต้องตามหนูก็ทำได้เลยนะแต่ว่าอย่างนี้ค่ะน้องเจน งานนะเนาะโดยหน้าที่โดยเนื้องานเป็นแบบนั้น หนูสามารถทำได้ แล้วหนูไม่ต้องไปคิดแทนใครว่าการกระทำของเราที่เราไปตามงานมันตามโดยเนื้องานหน้าที่เพื่อให้ผลงานมันออกมา smooth หนูคิดแบบนี้นะ ถ้ามันมีในทุกฝ่ายที่ทำอ่ะมี เอช อาร์ คอยตามคอยเตือนทุกคนรู้ใช่ทุกคนทราบส่งไปแล้วในกลุ่มอย่างเงี้ยแต่การที่ตามของหนูหนูตามแบบอะไรตามแบบน่ารักตามแบบสุภาพ ตามแบบว่าไม่ได้ไปกดดันไม่ได้ไปจ้ำจี้จ้ำไชดังนั้นหนูไม่ต้องคิดว่า เฮ้ยเขาจะรู้สึกไม่โอเคหรือเปล่าแต่การตามของหนูให้หนูเปลี่ยนความรู้สึกใหม่การตามหนึ่งเพื่อให้เขาไม่ลืมสองให้ขั้นตอนต่างๆมันดีลกันได้อย่าง smooth เผื่อเผื่อมีแบบยุ่งแล้วลืมกันนะคะสามเพื่อผลประโยชน์ขององค์กรของเรา เนาะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเป็นการไปแบบจู้จี้หรืออะไรเราแค่ช่วยกันแล้วทุกคนที่โดนตามเขารู้เขาทราบเขาทราบว่าเออเนี่ยน้องเจนทำเพราะหน้าที่นะคะทำเพราะว่าต้องทำไม่ได้เราไม่ได้ไปแบบเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ไปตามจี้ตามด่าอย่างเงี้ยค่ะน้องเจนปกติน้องน้องเจนตามแบบดุดุเหรอหรือว่าไง
ไม่
นะคะมันเป็นความคิด อย่างนี้ดีกว่าน้องเจนเป็น mindset เป็นระบบความคิดเป็นชุดความคิดที่น้องเจนอาจจะเจออะไรมาหลายๆอย่างเนาะแล้วมันอาจจะเจอประสบการณ์อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยลึกๆๆๆเข้ามาน้องเจนก็เลยสะสมมาไว้พอทำงานหรือเกิดอะไรขึ้นมาการติดต่อประสานงานหรือคุยกับผู้คนมันก็เลยมีบางอย่างที่เรารู้สึก ไม่มั่นใจ ก็เลยรู้สึกว่าเรากลัวที่จะทำงานแบบนี้ทำงานขั้นตอนนี้เพราะเราคิดไปก่อน ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่แบบนี้เป็นยังไงเราก็เหมือนกันค่ะการที่เรารู้จักปฏิเสธคนนะคะปฏิเสธในเรื่องต่างๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำไม่ไหวหรือมันเบียดเบียนตัวเราบางครั้งมันจำเป็นนะคะน้องเจนเราต้องรู้จักกล้าปฏิเสธเพื่อปกป้องสิทธิของตนเองด้วยอย่าไป ฟังหรือว่าอย่าไปคิดว่าจะต้องทำอะไรให้ถูกใจคนทุกคนโดยที่บางทีถูกใจเขามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ได้